บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน นะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่13เดือนมีนาคมในหัวข้อเรื่อง หัวใจดวงใหม่ในพระคริสต์ และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรม เอเสเคียลบทที่11ข้อ14ถึงข้อ21นะครับ พระธรรมเอเสเคียลบทที่11ข้อ14ถึงข้อ21ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระวจนะของพระเจ้ามายังข้าพเจ้าว่า บุตรแห่งมนุษย์เอ๋ยพี่น้องของเจ้า คือญาติที่มีสิทธิ์ไถ่คืนสิ้นทั้งพงศ์พันธุ์อิสราเอลหมดด้วยกันคือบุคคลที่ชาวเยรูซาเล็มได้กล่าวว่า เขาทั้งหลายได้เหินห่างไปจากพระเจ้า แผ่นดินนี้ทรงมอบไว้แก่เราเป็นกรรมสิทธิ์ เพราะฉะนั้นจงกล่าวว่าพระเจ้าตรัสดังนี้ว่าแม้เราจะได้ย้ายเขาไปห่างออกไปอยู่ท่ามกลางประชาชาติทั้งหลาย แม้เราได้กระจายเขาไปอยู่ท่ามกลางประเทศทั้งปวง เราก็ยังเป็นสถานนมัสการของเขาขณะหนึ่งในประเทศที่เขาได้ไปอยู่ เพราะฉะนั้นจงกล่าวว่าพระเจ้าตรัสดังนี้ว่า เราจะรวบรวมเจ้ามาจากชนชาติทั้งหลายและชุมนุมเจ้าจากประเทศที่เจ้ากระจัดกระจายไปอยู่นั้น และเรา จะมอบแผ่นดินอิสราเอลให้แก่เจ้า และเมื่อเขามาอยู่ที่นั่น เขาจะรื้อสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนของเมืองนั้นทั้งสิ้น และสิ่งลามกของเมืองนั้นทั้งสิ้นออกไปเสียจากที่นั่น และเราจะให้ใจเดียวแก่เขา และเรา จะบรรจุจิตวิญญาณใหม่ไว้ในเขา เราจะนำใจหินออกไปเสียจากเนื้อของเขา และให้ใจเนื้อแก่เขา เพื่อเขาจะดำเนินตามกฎเกณฑ์ของเราและรักษากฎหมายของเราและกระทำตาม เขาทั้งหลายจะเป็นประชาชนของเรา และเราจะเป็นพระเจ้าของเขาทั้งหลาย แต่บุคคลเหล่านั้นที่จิตใจของเขาดำเนินตามสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน และสิ่งลามกของเขา เราจะลงทัณฑ์ให้สมกับการประพฤติของเขาเหนือศีรษะของเขาเองพระเจ้าตรัสดังนี้แหละ คุณผู้ฟังครับ พระธรรมเอเสเคียลบทที่ 11 ที่เราอ่านในวันนี้ ในตอนก่อนหน้านั้นผู้เผยพระวจนะเอเสเคียลได้เห็นนิมิตแห่งพระสิริของพระเจ้า ท่านมองดูพระที่นั่งของพระเจ้า ในอภิสุทธิสถานและได้เห็นพระสิริของพระเจ้าขึ้นและไปยัง เราเห็นการเคลื่อนของพระสิริของพระเจ้าจากอภิสุทธิสถานของพระองค์ในพระนิเวศไปยังธรณีประตูและจากธรณีประตูออกไปสู่ลานเมือง จนในที่สุดพระสิริของพระเจ้าก็ออกไปจากเมืองทางประตูทิศตะวันออก คุณผู้ฟังครับ นิมิตของเอเสเคียลแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่คนอิสราเอลซึ่งตกเป็นเชลยอาจไม่เข้าใจในตอนแรกนั่นคือพระเจ้าของพวกเขาเสด็จไปกับพวกเขา พระองค์ทรงดำเนินไปบนเส้นทางเดียวกับที่พวกเขาไป โดยเหตุนี้เอเสเคียลจึงได้กล่าวสิ่งที่พระเจ้าตรัสว่า เราก็ยังเป็นสถานนมัสการของเขาขณะหนึ่งในประเทศที่เขาได้ไปอยู่ คุณผู้ฟังครับ บร็อกและเดนิส เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ แต่ขณะที่พวกเขาเติบโตขึ้นบร็อกไม่ได้สนใจเรื่องความเชื่อในพระเยซูของเดนิสมากนัก เดนิสรักเพื่อนและก็อธิษฐานเผื่อเขาเพราะรู้ว่าเส้นทางที่เพื่อนเดินไปนั้นดิ่งลงไปในความมืดและเศร้าหมอง ในคำอธิษฐานเผื่อบล็อกนั้นเดนิสได้ประยุกต์ใช้ถ้อยคำของผู้เผยพระวจนะเอเสเคียลว่า โปรดเถิดพระเจ้าโปรดนำใจหินออกจากบล็อก และให้ใจเนื้อแก่เขาแทน นะครับเขาปรารถนาให้บล็อกเดินในเส้นทางของพระเจ้าเพื่อจะจำเริญขึ้น คุณผู้ฟังครับ10 ปีต่อมาเดนิสยังคงอธิษฐานอย่างสัตย์ซื่อต่อไป แล้วเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากบล็อกว่า ฉันเพิ่งมอบชีวิตให้กับพระเยซู เดนิสมีความรู้สึกดีใจมากน้ำตาเอ่อล้นที่ได้ยินเพื่อนของเขาประกาศว่าในที่สุดเขายอมรับในความจำกัดของตัวเองและวางใจมอบชีวิตไว้กับพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ ในคำอธิษฐานของเดนิส เขาจดจ่อที่พระสัญญาที่พระเจ้ามีต่อประชากรของพระองค์ผ่านเอเสเคียล ถึงแม้ว่าพวกเขาจะหันออกจากพระเจ้าและกระทำสิ่งที่น่าเกลียดน่าชัง แต่พระเจ้าตรัสว่าพระองค์จะทรงเปลี่ยนใจของพวกเขา ซึ่งกล่าวว่า เราจะให้จิตใจเดียวแก่เขา และเราจะบรรจุจิตวิญญาณใหม่ไว้ในเขาเราจะนำใจหินออกไปเสียจากเนื้อของเขาและให้ใจเนื้อแก่เขา คุณผู้ฟังครับด้วยใจที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงพวกเขาจะติดตามพระเจ้าของพวกเขาอย่าง สัตย์ซื่อ คุณผู้ฟังครับ ไม่ว่าเราจะหลีกหนีจากพระเจ้าไปไกลเพียงใดก็ตาม พระองค์ก็ยังทรงยินดีที่จะประทานหัวใจที่อบอุ่น และเปี่ยมด้วยความรักแก่เรา เพียงเรา หันกลับมาหาพระองค์ด้วยความเชื่อและการกลับใจ เมื่อเราวางใจให้พระเยซูทรงช่วยเราจากบาปของเรา คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่า คุณเคยสัมผัสถึงการที่พระเจ้าทรงสลายความดื้อดึงและเย็นชาภายในใจของคุณอย่างไรบ้าง และ คุณจะอธิษฐานเผื่อเพื่อนของคุณอย่างไรในวันนี้ และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเปี่ยมล้นด้วยความรักและพระเมตตา พระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงปลดปล่อยข้าพระองค์จากบาปและความละอาย ทรงเปลี่ยนหัวใจหินให้เป็นหัวใจเนื้อ ขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และ สอบถามผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข027185166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
หากว่าใครที่ใจเหน็ดเหนื่อยจงกลับมา แบกเรื่องราวมากเกินจะทน จงกลับมา หากความฝันต้องพังทลาย จงกลับมา มอบหัวใจวางไว้ให้เรา จะรักษา เข้ามาหา เรา หากไม่รู้ต้องไปทางใด จงกลับมา ไม่มีใครสักคนเข้าใจ จงกลับมา ต้องผิดหวังเพราะใครบางคน จงกลับมา มอบหัวใจวางไว้ให้เรา จะรักษา เข้ามาหา เรา สิ่งที่ยับเยิน เราจะสร้างใหม่ เมื่อไรทางไป เรามีเส้นทาง คือไว้วางใจ เราให้ความหวัง เปิดใจอีกครั้ง เราเฝ้ารออยู่ หากไม่รู้ต้องไปทางใด จงกลับมา ไม่มีใครสักคนเข้าใจ จงกลับมา ต้องผิดหวังเพราะใครบางคน จงกลับมา มอบหัวใจวางไว้ให้เรา จะรักษา เข้ามาหา เรา สิ่งที่ยับเยิน เราจะสร้างใหม่ เมื่อไรทางไป เรามีเส้นทาง คือไว้วางใจ เราให้ความหวัง เปิดใจอีกครั้ง เราเฝ้ารอ อยู่ เพราะเรารู้จัก เรารู้จะเป็นเช่นไร เมื่อเจ้าร้องไห้ เราพร้อมจะเช็ดน้ำตา รีบกลับมา เราเฝ้ารอทุกเวลาเพราะเจ้ามีค่า ในสายตาเรา เพราะเจ้ามีค่า ในสายตา เรา สิ่งที่ยับเยิน เราจะสร้างใหม่ เมื่อไรทางไป เรามีเส้นทาง แค่ไว้วางใจ เราให้ความหวัง เปิดใจอีกครั้ง เราเฝ้ารออยู่